เอา ดับซ้ำ ไปเฮ็ดหยังลูกพี่ เอา มาเฮาก็จัดช็อตเด็ดโลดเนาะ มาแม่ เอา <laughs> เอา จวดมาบาดนี้ เออ เออ เฮ้ย บ่ต้องมาป้องพี่อันนี้ หาแต่แนวเฮ็ด รู้จักว่ามันมื่นก็ลงมาเด้อลูกพี่ก็ได้ แล้วขันมาแล่น ลงมาพี่บ่เป็นหยังเด้ มาแล่นบนรถพี่ก็ได้ สวัสดี ต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์ครับพี่น้อง มาทัวร์ใครดี เด้ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าคุณปู่ พ่อ บรรยากาศแดดร่มลมตก บ่แดดร่มลมตกดอก มันครึมๆ คือยังฝนสิตกนี่ล่ะ มอดให้ยังบาดนี่ ฮะ มอดให้ยัง เป็นลงใส่ว่าหั่น
ปูนซอยหน่อยๆ เลาะโรงเรียนบ้านแก่เข้าไปในสวน
คือบ่ไปลงแปลง คือว่าไปลงแปลง
เพิ่นมาเฝ้าเอา
เพิ่นมาถาเอา
แม่น มันซื้องัว
<laughs> มันจะดินทรายไปงัวน้อยแล้วเล่นซั่นบ่
เอาไปใส่คอกงัวเก่า
เอ้ย ทรายงามอีหลีเด้ ว่าเราอยากได้ทรายไปให้งัวเพิ่นเล่นซั่นบ่
ของทางกว้างอยู่ดอก ตะกุกไม้ทางข้าง
<laughs>
ไปฮอดได้เฮ็ดกระจกไม้เบิดเนาะ เจ้าคือวางได้ซั่น
เอ้ย ทรายไหม ปั่นวันทรายก่อสร้าง
สายเชื่อมข่อยเขาลักเอา
สายเชื่อมใส่
เพราะว่าเดี๋ยวรถไปเฮ็ดอัน สายเชื่อมอยู่ในทุ่งอยู่ตู้เชื่อมสายยาวข่อย ที่ส่งที่ว่าข่อยซื้อมาพี่แกง ตัดเอาแต่หัวเชื่อมบ่เอา
เอาแต่ มันเอาแต่สายไฟ
มันเอาแต่สายเชื่อมสองเส้น กับโมเลนที่ทุ่งโมเลนเพิ่นเฮ็ดเชียงสูบน้ำ
เออ
อันหนึ่ง
มึงสิไปขายของห้างแล้วไปนำรถที่ร้านของห้างนั่น
บ่แม่น สายของเพิ่นซุมสายดำมันทองแดงหลายเด้ ของข่อยทองแดงหน่อยเด้ มันเป็นหลายชั้น
มันเป็นมีแต่ทองแดงติ
คันว่าเอาไปขายบ่แม่นดอก
มันเป็น
เอาไปใช้
มันบ่หัวเสื่อมบ่เอา
แม่น หัวเสื่อมมันตัดออก
เอาคันสิเอามันคือ
ตัดอยู่รอตู้เชื่อมเทิงสายกาวแล้วก็ไปตัดออก หัวเชื่อมออก เอาแต่สายไป
มันคือบ่หัวเสื่อมไปนำ คันมันจะไปใส่
เอา มันสิเอาไปหยังหัวเชื่อม มันก็สิไปเอาของมันตัว
บ่ มันคือสิเอา มันคือสิตัดถิ่มซั่นเด้
สายมันดีๆ อยู่เนาะ สายส้มเดียวเว้น
สายยาวปานใด
ยาวมัน 80 เมตรอยู่
เอาไปทั้งสองสายเลย
แม่น ที่เฮาเชื่อมอยู่รถอยู่กลางเดิ่น ตะกี้ตู้เชื่อมทางในแม่นบ่
เออ
มันสิไปฮอดกลางเดิ่นแม่นบ่
มันก็สิขโมยแล้วก็สิเลือกลักเอาตั้งแต่สายอัน
สายของไอ้ทงมันทองแดงหลายเด้ สายที่หักๆ ดำๆ แม่นบ่
เออ มันถึงบ่เอา
บ่เอา
แต่เจนั้นบ่เอาไปขายว่าจังซั่นแม่นบ่
มันต้องเอาไปใช้ ถ้าเราเอาไปขายมันต้องเอาซุมนั้นตัว ของข่อยมันทองแดงบ่หลาย แต่ว่ามันเป็นหลายชั้น ซื่อๆ ถ้าแพงกว่าซุมทองแดงหลายๆ เด้ล่ะ มันยามเฮาเชื่อมรถเชื่อมแข็งมันบ่เปื่อย
มันบ่ฮ้อน มันบ่เปื่อยไว
กบให้หัวหน้าแม็กก็กวดตะลุมให้กันเลย
เอานั่นได้เนาะ เราหลอกบ่เป็นเนาะ ก็ทื่นเอา ทื่นเอาโลดแล้ว
มันเอาเศษหญ้า ฮากหญ้า ฮากหยังออก
แม่น คันฮ้อนหญ้าฮ้อนอยู่นี่ สมปูนได้เลยนี่
ก็ผสมปูนได้ก็คักแล้วเนาะ มันก็ซาไส้อย่างเดียวกัน
ซาละเอียดเป็นตาสาบ เป็นตาสาบเฮือนดีป่ะ ปูนสาบ เพชรปูนสาบเนาะ เข้ากันสิอยู่บ่ฮึ
โอ้ย นี่ก็อยู่แล้วเนาะ
ก็แต่ผสมปูนเข้าไปเนาะ
มันไส้ล่างแล้วนี่ คันน้ำมันพัดลงมาแม่ ซุมนี้มันไส้อันนั้นดิ
มันไส้มันอยู่ในนี่เด้อติ
แม่น
ไส้มันไหลลงมาท่อนกันอีกต่างหาก
แม่น ไหลลงมาท่อนซ้ำล่างแล้วนี่ ไส้ซุมนี้ ดีกว่าซุมแดงๆ อยู่ชินในกิจบ้านโนนลัง
เนี่ย ไส้สมปูนคักเลย แต่ว่ามันบ่คือไส้แม่น้ำโขง ไส้แม่น้ำโขงมันจะอีกไส้แบบหนึ่ง
โอ้ย ซุมนั้นเข้ม
มันเป็นไส้ขาวนะ อันนี้ไส้แดง
เออ ซุมขาวๆ เจ้าว่ามันดีไปเลยเด้อ มันเข้มเลย
เข้มสิ โดนไป โดนไปจากกันติ
โอ้ เจ้าสังเกตซุมไปแล่นทรายขุดทรายนั่น เสาดำมันขาดไปเป็นหยังเจ้า
เออ แม่น
เจ้าสังเกต
รถแล่นทราย เขาว่าแล่นทรายสิ เสาอันนั้นเป็นคือยังขาด
รถพ่วงเนี่ยขาดแล้วมันเข้มเนาะ
มันเข้มเลยเนาะ
คือแล่นรถดำมานี่แล้วเราไปแล่นดินเดียนรอบบ้านบ่อบ้านนี่ ทางไปไฟเกิด บ้านฝางแล่นบ่ซอดำไม่รู้เป็นหยัง
ขาด
ขาดเบิดเลย
ขาดกินเฮือนเบิดเลยติ
แม่น ซุมดินเป็นเกียร์
มันบ่ใช่ว่าตั้งแต่ดินอมไว้ซื่อๆ เด้
บ่เป็นสนิมกินคือดินบ่เข้มเด้ อันนั้นมันสิเป็นขาดคราวเดียวเสา
แต่ว่าคือกินแต่กระบะ บัดหาคันซีคือกินของเขาบ่ได้
ฮะ
คือกินแต่กระบะ คันซีกินบ่ได้
มันบ่ฮั่วลงย่อยใส่เด้ มันออกทางข้าง
โอ้ ออกทางข้างติ
เออ ลองมันย่อยใส่กัน
ลองลงกลางมึงเดียวติ เบิดคือกันแม่นบ่
เดี๋ยวเขาต้องเอาไม้ เอาผ้ามาปูทางในย้อนหยังมันขาดไปแล้วเด้ ไปแล่นใส่เด้อ เสาทางในขาดไปเลยสิ
เออ ขาดไปเลยติ รั่วแล้ว
ไปตลอดก่อนแล้ว
รั่วแล้ว ยางรั่วแล้ว แต่ว่านนี่ ใส่บ่นี่
ดำๆ ไอ้ว่าเจ้าของรถไอ้เอามันเห็นอยู่ตั้งเมื่อวานนี่
ล้อมันคือล้อเปใหญ่แท้ติ
อ๋อ มันเป็นดำๆ ล้อหนึ่ง ว่าเจ้าของไอ้ยางอ่อน
เป็นข้อกลางมันบ่
เออ
มันนี่ค่อยๆ หัวว่ะ ก็เลยบ่เห็นหัวเขา
อ๋อ อยู่บ่ได้เปลี่ยน
เปลี่ยนก็บ่เป็นหยัง
นี่แกอยู่ แต่ว่าเว้ยน้องหัวจุกมันขาด
ขาดละมั้ง
บ่ เดี๋ยวล็อกคอมันก่อนนะพี่ ล็อกคอขาดแน่ ขาดเพื่อนหัวจุกล็อกคอขาดแล้ว
บ่เห็นหัวจุก บ่มี บ่เห็นดอก
หัวจุกมาขาดเดี๋ยวล็อกคอขาด
ขาห้องคอ
ห้องคอขาดมันนี่
เกมอีกแล้ว เกมอีกแล้ว ตัวแรง เกมอีกแล้ว ตัวแรง
บ่ หาล้อซะไหน
หาล้อซะไหน
ว่าซะไหนว่าอยากไหมว่าไง
แล่นหาล้อซะไหนดิ
ปีใหม่นี่เราได้ขอหยุดเนาะ อยู่บ้านปากซองเนาะ ผมแล่นหาล้อมันเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยครับ
เศร้าใส่เศร้าใส่ตี
เดี๋ยวก็โทรมาอีกตัวเกี่ยวเขาหรอกปั้น
พี่นะ แหนบมันคือใส่บดใส่เลือดแหนบไหม
หัก
แหนบคือใส่คักใส่แหนบแหนบไหม
จักแล้วครับมันมาสิตะไดเลย
เลยใส่ไปเลยเห็นบ่
ครับ เลยบ่ได้ถอดจักเดี๋ยวแต่ว่าซื้อมา
เต้นดองๆมาบัดนี้
โอ้ยมันขี้เกียจ
รถหนักแค่นี้เนาะ
ครับรถหนักแค่นี้
เจ๊สวนยายสุพรรณน่ะ ได้เฮ็ดกระจกไม้สุเขียวแม่งามไหมยังที่เมตาเกี่ยวข้างรอโรงเรียนไปไหมโอ้ย
สีหล่อเลยรอเนี่ยสีหล่อมันเดือดร้อนงาม
ดินจังไหนยาวกว่าเราเบิดดินไม่รอบกูไปพ่อน้ำสางยังง้อไปอีก เดี๋ยวกินยังไงกิน อันนี้ ไปถอยถึงโน่นก่อนเขาไปดิโลกอีกก็หาขึ้นโน่นโอ้ยคนเดียวได้จะโลอีก
ลมหอดทั้งโน่นดิ
โน่นเพิ่นนั่นผมยัง
ล็อกอยู่บ่เลย
อยู่ครับ
ต้องดัดจักหน่อย ไม่ห้อง เออไม่ห้องให้ข้างหน้าดันให้
บ่ถูกถอดออก
ฮะ
ถอดออกเอาแก๊สกันแก๊สดีๆย่าง
เพราะมันโก้งหอดทั้งเทิงหมดเนาะ อันเทิงมันโก้งบดฟานเลย
บ่บอกก็บ่แม่นมันเลยฝาท้ายตรงไป
เขาโดนดันเขาโดนดันว่านี่เนาะ
เอาดันดันขึ้นไปดันจังซั่น
ย่างรถมันเดือเขาจะล้างผีดันนี้นำเขาก็ดันต่ำๆนี่
บ่
โกงไปบาดมันเลยโกง
โก้งแล้วดันเทิง
ดันจังซี่เขาก็ดันที่ชุดนั้นส่วนมากที่ดันมองนี่บัดนี้หลังคุณผีมันสิถึงกัน ที่จะเห็นตัวโค้ง
ถือแล้วกลางฟ้าเลยเลยดิ
ฮะ
เขาปีหยังนี่
สปริงนี่ยังไง
โอ้ผมมาอยู่หาอยู่
สปริงอยู่ปากนกเกี้ยว
แม่น หาลำ
มันมาอยู่นี่บ่ติ
ครับ
เอ้ยเอาขึ้น หลุดออกมามันอยู่ทั่วทีป
ตั้งไว้ตั้งเรียนมาหัวตะหัวจะอยู่ยังไง หัวย้อนเหยียบตะปูหรอกว่า
ไปจวดลูกพี่ วิ่งสองคันทั้งวัน ใส่เขตก่อน เออ ทรายงามอีหลีของเรา ใครต้องการทรายสวยๆเด้อ เอาไปผสมปูนก็ได้ ใครก็ซื้อเป็นคิวเด้ มาบอกให้เราหลอกให้ว่าเอาทรายสวยๆไปสิ ให้ผสมปูนเนี่ยว่าซั่น แต่ว่าต้องไปฮอน แต่ว่าทางนี้บ่แม่นเด้ ทางนี้เป็นขี้ดินดาก ทางนี้ นี่ ของแดงๆนี่ น้ำมันไฮดรอลิกขาดบ่ลูกพี่ เสียงกึดๆนี่ เสียงน้ำมันไฮดรอลิกขาดแล้วนี่ ถ้าได้ย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่า หันหน้าใส่ตะเวนเพราะว่าไปถ่ายอื่นเดี๋ยว หาหลีกเลี่ยงตะเวนก่อน มันย้อนแสงมันย้อนแสง เอามุมนี้เนาะ ย้อนบ่ ยังบ่ย้อนแสง ย้อนแสงไปหน่อย เขาก็เกี่ยวมันเบิดดอก ย้อนบ่เออโอเค พี่นา พญากัดระวังดูดีๆเด้อหลุมแถวนี้ แต่ว่าเป็นหยังว่าเพิ่นเป็นทราย คันทรายนี่ฝนตกมามันบ่ค่อยล่มดอกแต่ว่าคันล่มแล้วก็ขึ้นบ่ได้เด้ ทรายจูบไหลอัดไปเรียบร้อย ไป ยังบ่พอติพอไป โอ้โอ้เอา สิดันดากเด้อเอาเดางับๆไปแล้ว <laughs> เดาขี้ทรายงับๆไปแล้ว อันนี้ขนาดไส้ยังเปียกๆก็ได้นี่ขนาดแรงก็ดีไส้นี่ก็ดีออกบ่ได้เด้กระเดางักๆไปบ่เป็นเลยแหล้ว มีแต่คันกระบะใหญ่เด้อพี่น้องแต่หัวมันน้อยซื่อแต่ว่ากระบะใหญ่เด้ กระบะก็ส่ำกันล่ะกับซุมเครื่อง20 26น่ะดูกระบะมันนี่ แต่รถมันทรงมันเล็กมันเลยเบิ่งคือกระบะมันน้อยซื่อที่จริงแล้วก็ส่ำกันล่ะกับรถซุมรุ่นใหม่ๆคุมื้อนี่ดีบ่ดีรุ่นใหม่ๆคุมื้อนี่บ่ใหญ่ปานนี้ซ้ำกระบะ ไม่เชื่อวัดดูก็ได้เด้อ กว้างคูณยาวนี่ แต่ผู้ใดสนใจไส้งามๆเอานำลูกพี่เราได้ หรือทักมาหาผมก็ได้เด้อ เขตโซนหนองเรือ ทักมาโลด อีกจักโปได้ลูกพี่ มันตักบ่ได้มันอุ้มบ่ได้มันเป็นดินลอกหน้า ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวพี่แล้วก็เซาแล่นแล้ว มันสิได้คลิปเดียวละ เพราะว่าวันไหน 4 โมง 5 โมงมันวิ่งเข้าในบ้าน ผู้เฒ่าเขาเจ้าด่าว่ามันไง มันไง นะ บ่ต้องมาดอกพี่ พอแล้ว เดินก็เดินมาไปเด้ พอ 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 สิไปไส ไปไสอาจารย์ มาปัดเด้ ปัดให้เขาได้ดีหน่อยวะ ลบฮอยแข้ว ฮอยแข้วจักหน่อย วางยากันด้วย เอาละ มาครับ วันนี้เราปั่นอยู่ไว้ไถเด้อเถอะเว้ย โอ้ แต่รถไถนำเนี่ย ไป สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ ออมสินออนทัวร์ วันนี้สวัสดีครับ